อันนี้ลูกกระรอกนะเนี่ย แต่จะมีหลายตัวนะเนี่ย โอ้ยออกลูกตั้งหลายตัว แม่ไม่อยู่เนี่ยแม่น่าจะไปหาอาหารมาให้ เล่นสนุกกันเลยนะลูกเอ้ย ลูกกระรอกนะคะ 3 ตัว 3 หรือ 4 ตัวต้องดูดีๆนางเล่นกัน แม่น่าจะไม่อยู่ แม่น่าจะไปหากิน ลูกก็เลยออกมาเล่นนะคะ ฝนกำลังตกปล่อยๆนะคะ เด็กเล่นสนุกกันใหญ่เลย นับได้น่าจะสามตัวนะ น่าจะสามตัว โชว์หน่อยแล้ว เห็นไหม โชว์หน่อย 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 นี่ออกมาโชว์แล้วนะ โชว์ความสามารถหน่อยลูก เห็นไหม น่ารักละ สองแล้วนะ โชว์หน่อยให้ครบเลย น่าจะสามหรือสี่ตัว เขาเล่นกัน ตอนนี้แม่กระรอกมาแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวนะ นี่ อันนี้ลูกๆอยู่บ้าน แม่กำลังมา เนี่ย แม่มาแล้วนะคะ นี่ แม่นางมาแล้ว แม่ที่ไปหากินมาแล้ว เนี่ย มาเจอลูกๆอยู่บ้าน ลูกกำลังเล่นกันใหญ่เลย แม่มาแล้วเว้ย แม่มาแล้ว นี่ แม่มาแล้วนะ นี่ ไปไหนต่อละ แม่นำอาหารมาให้แล้ว เดี๋ยวแม่คงฝึก แม่คงจะฝึกลูกเล่น ฝึกลูกไปหากินนะเนี่ย เล่นใหญ่เลยเว้ย ตัวแค่นี้เนาะ ออกลูกตั้งหลายตัว ฝนกำลังตก อากาศมันดีก็เลยเล่นกันสนุกไปเลย ชีวิตเนาะ ยังเล่นอยู่เลยนะ สงสัยแม่พาให้อาหารละ เข้าไปกรงละ